อ่ะ มาต่อหลังเบรกนะคะ เรื่องนำส่ง ช่วงแรกเรา เรียนกันเรื่องที่เป็นรับเงินละ หลังจากรับเงินเสร็จแล้วเราก็ต้องนำส่งเงินนะคะ ค่ะนำส่ง ก่อนที่เราจะเข้าสู่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวเล่าขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะคะ นำส่งเงินใน part ของ New GF หรือที่เรามา อบรมวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของแบบฟอร์มที่ใช้ในการบันทึกรายการ แต่ถ้าเป็นการรับเงินที่เป็น e-payment หรืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่เป็นการนำส่งเงินผ่าน KTB Corporate อันเนี้ยหน่วยงานยังทำงานเหมือนเดิมนะคะ เราขออนุญาตไม่ได้เล่าไม่ได้กล่าวถึงตัวนั้น แต่ใน part ของรายงานจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ทำงานผ่าน KTB Corporate แล้ว ได้เลขเอกสารอะไรที่ปรากฏในรายงานใน GF นะคะ KTB Corporate ทำงานเหมือนเดิมเนาะ แต่การบันทึกรับเงินคือยังไงรับเงินต้องมาบันทึกใน KTB โทษค่ะ ต้องมาบันทึกใน GF อยู่แล้วนะคะ ขาที่เป็น R ตามด้วยตัวอักษร RA RB RC RD มาบันทึกใน New GF คือในระบบ GF อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นขานำส่ง ถ้าเป็นกรณีที่รับมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ก็ทำตามแนวทางหรือแนวปฏิบัติของกรมบัญชีกลางเนาะ ก็คือใช้วิธีการที่เป็นการนำส่งเงินในKTB Corporate นะคะ อันนี้ ตอนวิธีการทำงานใน KTB Corporate ก็คือไม่ได้เล่าถึงนะคะ เป็นกล่าวถึงตัวที่เป็นการรับเงินที่เป็นเงินสดหรือเช็คละกันเนาะ ก่อนที่เราจะมาบันทึกรายการนะคะ ใน part ของการนำส่งเงินเนาะ รับเงินมาละ ออกใบเสร็จไปแล้ว บันทึกรายการในระบบไปเรียบร้อยละ เราต้องเอาเงินตัวนั้นนะคะรับมาเป็นเงินสดหรือเช็คเนาะ เราจะมีใบใบหนึ่ง ของหน่วยงานของท่านจะมีใบที่เรียกว่า Pay in Slip นะคะ ใบ Pay in Slip จะมีบาร์โค้ด เนาะ แล้วก็มีรหัสหน่วยงานของหน่วยงานของเรา เราไม่หยิบของเพื่อนไปนะคะ เราใช้หน่วยงานของเรา Download จากในเว็บออกมาก็ได้นะคะ เป็นบาร์โค้ดออกไป แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ กรอกจำนวนเงินไปในช่องนะคะ หน่วยงานของท่านน่าจะมีอยู่ ใช้จริงๆก็คือ 3 ช่อง คือใน Pay in มันจะมีอยู่ 4 ช่องนะคะ เป็นเงิน รายได้แผ่นดินนะคะ เงินฝากคลัง เบิกเงินส่งคืน ช่องสุดท้ายเราจะไม่ใช้นะคะ ที่เป็นเช็คขัดข้องเนาะ เราก็จะใส่จำนวนเงินลงไปในช่องพวกนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบ Pay in ตัวนี้พร้อมกับเงินไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับเงินเสร็จแล้วเขาก็จะ คีย์เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ใบใบหนึ่งกลับมานะคะ เรียกว่าใบ deposit receipt หรือใบรับเงินนะคะ พร้อมกับคีย์อ้างอิงธนาคารที่เป็น 16 หลัก คีย์อ้างอิง 16 หลักนี้มีความสำคัญเนาะเราต้องใช้คีย์อ้างอิงตัวนี้ในการบันทึกรายการในระบบนะคะ ตอนขานำส่งเงินนะคะ ถ้าเราไปนำฝากแล้ว แต่ไม่มาบันทึกรายการ อันนี้ มีผลกับหน่วยงานนะคะ บัญชีพักเงินนำส่งของหน่วยงานจะค้าง เพราะว่าหน่วยงานเอาเงินไปฝากที่ธนาคารจะ ธนาคารเขาก็จะเอา statement มาวางในระบบ GF ซึ่งจะเกิดประเภทเอกสารประเภทหนึ่งที่เกี่ยวกับตัว statement มันจะเป็นเอกสารเรียกว่าเอกสาร CJ จะมีพักเงินนำส่งเกิดขึ้นในระบบนะคะ เกิดขึ้นเป็นของทุกของท่านนะคะ ของหน่วยงานท่าน พักเงินนำส่งตัวนี้รอกระทบยอดกับเอกสารนำส่งที่เราจะบันทึกไปในระบบ GF นะคะ อันนี้กรณีที่เรานำฝากเป็น Pay in Slip แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็น KTB Corporate นะคะ เราบันทึกเงินผ่านระบบ KTB Corporate แล้ว ไม่ต้องมาทำตัวนี้นะ เพราะว่าระบบจะส่งค่าทั้งที่เป็น R นำส่งกับตัวเอกสาร CJ ที่พูดถึงที่เหมือนกับการเอาเงินนำฝากค่ะ มาเราบันทึกในระบบ GF ให้เลย นะคะ แยกกันเนาะ ถ้าเป็นวิธีการรับเงินปกติที่เป็นรับเงินสดเช็คผลประโยชน์นะคะ ใช้ใบ Pay in Slip ต้องมาบันทึกรายการนำส่งเงินในระบบนะคะ แต่ถ้าเป็น KTB Corporate รวมถึงการรับเงินที่เป็นเบิกเกินส่งคืนนะคะ กรณีที่เบิกเกินส่งคืนเนาะ R6 หรือ R7 บันทึกใน KTB Corporate ก็คือไม่ต้องมาบันทึกในระบบละนะคะ อันนี้ฝากด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรียนเริ่มเบิกเกินส่งคืนเนาะ วิทยากรเขาฝากมานะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังด้วย เพราะว่า KTB Corporate เราจะไม่ได้เล่าถึง แต่วิธีการบันทึกรายการทำเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนที่ดูรายงานจะชี้ให้ดูว่ามันจะปรากฏยังไงนะคะใน KTB Corporate ฝ่ายอีกเรื่องหนึ่งตอนที่เราไปที่ธนาคาร ได้ใบตัว Deposit Receipt กลับมาละ ก่อนที่จะกลับมาสำนักงานนะคะ ตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่บันทึกให้ถูกต้องไหม เขาใส่ตามที่เรากรอกไปไหม เราใส่ไปในช่องเป็นรายได้แผ่นดิน หรือเงินฝากคลัง สมมติว่าเป็นรายได้แผ่นดินละกัน แต่เจ้าหน้าที่ใส่มาเป็นเงินฝากคลัง ให้เราแต่เราไม่ได้ดูกลับมาที่สำนักงานละ มาบันทึก R1 เข้าไปละ ปรากฏว่ากระทบยอดไม่ได้ เพราะว่าแหล่งเงินมันคนละแหล่งเงินกัน อันนี้หน่วยงานต้องทำหนังสือแจ้งกรมบัญชีกลางอีก ก็เลยฝากไว้ก่อน ก่อนที่จะกลับมาที่สำนักงาน ตรวจสอบก่อนว่าเขาทำถูกไหม บันทึกมาถูกไหม เป็นรายได้แผ่นดินไหมนะคะ หรือว่ากรณีที่เราใส่ไปเป็นเบิกเกินส่งคืน มันอยู่ใกล้ๆกับช่องเช็คขัดข้อง เคสนี้จะเจอบ่อย หน่วยงาน กรอกไปเป็นเบิกเงินส่งคืนแหละ แต่เจ้าหน้าที่ใส่ไปในช่องเช็คขัดข้อง พอเช็คขัดข้อง มันไม่เกิด CJ ในระบบ กระทบยอดไม่ได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องทำหนังสือแจ้งกรมบัญชีกลางให้ทำให้อีก ก็เลยฝากว่าก่อนที่เราจะกลับมาที่สำนักงานเนาะ ตรวจสอบก่อนว่าเจ้าหน้าที่ ธนาคารนะคะเขาทำให้ถูกไหม ใส่จำนวนเงินถูกไหม หรือว่าใส่ไปในช่องประเภทเงินถูกไหมนะคะ จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อเวลาเนาะ กว่าที่จะได้กระทบยอดกว่าที่จะปรับเพิ่มเงินฝากคลังมันก็จะยืดเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็เลยฝากก่อนนะคะ อ่ะ หลังจากที่เรารู้ละว่าเลข 16 หลักมาจากไหน เอกสาร CJ ยังไงนะคะ เราก็มาบันทึกอีกขาหนึ่งที่เป็นขานำส่งเงินนะคะนำส่งเงินตัวแรกที่คู่กับประเภทเอกสาร RA ก็คือประเภทเอกสาร R1 นะคะ R1 เราจะใช้แบบฟอร์มในการบันทึกก็คือนส02-1 นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เข้ามาที่ระบบรับและนำส่งรายได้นะคะ เสร็จแล้วเลือกนำส่งเงินนะคะ เลือกที่แบบฟอร์มนส02-1 นะคะ การนำส่งเงินแบบผ่านรายการ นะคะ นำส่งเงิน ที่แบบฟอร์มนี้สามารถบันทึกได้ 2 ประเภทเอกสารก็คือประเภทเอกสาร R1 กับประเภทเอกสาร R2 นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ R1 หน้าคล้ายๆกับ รับเงินแหละ แต่ข้างล่างข้อความส่วนหัวจะคล้ายกัน ประเภทเอกสารที่โชว์ในประเภทเงินนำส่งตัวนี้จะขึ้น 2 ประเภทเอกสารเนาะ R1 กับ R2 นะคะ วันที่ข้างบนนี้ วันที่ในใบนำฝากเราจะใช้วันที่ตามที่เราไปที่ธนาคารเนาะหรือตาม Pay in Slip นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้ใช้ตามวันที่เราไปที่ธนาคารละกันนะคะ ประเภทเงิน อันนี้เราจะบันทึกเป็นประเภทเอกสาร R1 นะคะ เราก็เลือก R1 เสร็จแล้วมาดูการอ้างอิง การอ้างอิงใช้ pattern เดียวกัน แต่ตัวนี้เราจะให้ใช้ตามประเภทเอกสารการรับเงิน รับเงินตอน R1 เราใส่การอ้างอิงอะไร ก็ให้มากรอกในนำส่งนะคะ RA ตอนที่บันทึกบอกแล้วว่าใส่เป็น R 640001 ตอนนำส่งรายการนั้นนะคะ รายงานที่รับเงินตัวที่ได้เป็นรายได้แผ่นดินตัวนั้นก็คือใส่ตามนั้นเลย อันนี้จะอ้างอิงตาม R1 เลยนะคะ โทษค่ะ อ้างอิงตาม RA เลย เพื่อที่รายงานจัดเก็บนำส่งจะได้ออกมาในบรรทัดรายการเดียวกันนะคะ อันนี้เราจะได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น เอื้ออำนวยให้ตอนที่หน่วยงาน มาดูในรายงานจะได้เห็นว่ามีรายการจัดเก็บแล้ว 10,000 บาท แล้วมีการนำส่งไปแล้วนะคะ ดูในรายงานจะได้เห็นชัดเจนขึ้น พอเวลาเรามาดูทำไปเยอะๆอะค่ะ เราจะได้เห็นว่าเราทำจัดเก็บนำส่งแล้วนะ ไม่หลงลืมรายการนี้ไปนะคะ เราก็เลยให้หน่วยงานบันทึกแบบนี้นะคะ การอ้างอิงนะคะ ต่อไปศูนย์ต้นทุนผู้นำส่งก็คือระบุให้สอดคล้องกับรายการที่จัดเก็บนะคะ ตัวนี้ศูนย์ต้นทุนผู้นำส่ง รหัสงบประมาณ ตัวนี้ 5 หลักระบบขึ้นให้เลย default ค่าให้นะคะ เราไม่ต้องกรอกละ 5 หลักที่ ไม่ต้องจำมาใส่ละ อันนี้ระบบแสดงค่าให้อัตโนมัติเลยนะคะ ต่อไปคือรหัสรายได้ รหัสรายได้ตัวนี้หลักเกณฑ์จะเหมือนกับการรับเงินเลยนะคะ หลังจากที่ระบุรหัสรายได้ลงไป ระบบจะดึงค่าแหล่งเงินมาแสดงให้นะคะ ค่าแหล่งเงินจะอยู่ในรายการนำฝากตรงนี้นะคะ หลังจากที่กรอกข้อมูลทั่วไปใส่ รหัสรายได้ลงไป ระบบก็จะดึงค่าแหล่งของเงินมาแสดงให้ในรายการนำฝากนะคะ อันนี้คล้ายๆกับการรับเงินเลยนะคะ ต่อไปประเภทเงิน ประเภทเงินรับเงินมาเป็นเงินสด ตอนนำส่งก็ต้องบันทึกขานั้นนะคะ เพื่องบทดลองเราจะได้ไม่เขย่งเนาะ รับมาเป็นเงินสดนำส่งเป็นเงินฝาก มันคนละขากัน เดเข้ามาเป็นเงินสด แต่เคลออกมาเป็นเงินฝากนะคะ เราก็เลยให้ท่านกรอกให้มาสอดคล้องกับประเภทการรับเงินนะคะ อันนี้เนาะประเภทเงิน ต่อไปคือเลขที่ใบนำฝาก เลขที่ใบนำฝากตัวนี้ได้มาจากคีย์อ้างอิงธนาคาร นะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าไปธนาคารแล้วได้ใบ Deposit Receipt พร้อมกับคีย์อ้างอิงธนาคารมา 16 หลัก เอามาใส่ในช่องนี้นะคะ เราจะนำส่งเงินก่อนไม่ได้ เราต้องไปธนาคารก่อน ไม่งั้นเราจะไม่มีเลขนี้ เราจะไม่สมมุติเลขเองนะคะ ตอนที่ทำงานจริงๆ เราจะไม่สมมุติเลขเองเนาะ สำหรับท่านที่เคยบันทึกแล้วก็จะทราบ logic อยู่แล้วทราบวิธีอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านไหนที่มือใหม่ ก็เลยฝากเตือนนิดนึงว่าเลขที่ในใบนำฝากเราต้องได้มาจาก อ้างอิงจากธนาคารนะคะ เพื่อให้รายการนี้กระทบยอดกับเอกสาร CJ หรือเงินที่มาบันทึกในระบบ GF นะคะ เพื่อไม่ให้บัญชีพักเงินนำส่งของเราค้าง นะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์ประเมินของหน่วยงานเนาะไอ้บัญชีพักอะค่ะ ตัวนี้คีย์อ้างอิง 16 หลักที่ได้จากธนาคารนะคะ ต่อไปคือจำนวนเงินที่เรานำส่งนะคะ อันนี้นำส่ง 10,000 บาทก็ใส่ลงไป สำหรับรายการนำส่งจะไม่มีจัดเก็บลงตารางนะคะ เพราะว่าขาในการบันทึกรายการนำส่ง อีกขาหนึ่งคือบัญชีพักเงินนำส่ง ระบบขึ้นให้ auto อยู่แล้ว ที่ท่านต้องระบุมีแค่ขาเดียวก็คือขาที่เป็นเงินนะคะ อันนี้คือขาเครดิตเนาะ ท่านกดจำลองเลยนะคะ ถ้าจำลองแล้ว ระบบบอกว่าผลการบันทึกสำเร็จไม่มีข้อผิดพลาด อันนี้สามารถบันทึกข้อมูลได้ ส่วนบรรทัดที่ 2 ที่เป็นคำเตือน อันนี้เหมือนกับ warning เฉยๆ เตือนว่าท่านต้องบันทึก ท่านต้องตรวจสอบก่อนนะ ตรวจสอบใบเลขที่ใบนำฝากกับรหัสอ้างอิงที่ได้จากธนาคาร ไอ้เคียงอีก 16 หลักที่ท่านก่อค่ะ มันต้องอ้างอิงให้ตรงกับที่ได้จากธนาคารนะคะ อันนี้เป็นคำเตือนเฉยๆนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ท่านสามารถบันทึกข้อมูลได้นะคะ บันทึกข้อมูลละประเภทเอกสาร R1 จะได้เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วย 12 นะคะ แล้วก็ตามด้วย running สถานะก็จะเป็นผ่านรายการนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการนำส่งของหน่วยงานตนเองนะคะแสดงข้อมูลนิดนึงนะคะ ข้อมูลส่วนหัว ข้อมูลทั่วไป แล้วก็รายการนำฝากนะคะ ถ้าสังเกตจากพอคลิกรายการนำฝากแล้วจะเห็น 2 ขาเนาะ เครดิตด้วยตัวเงินที่ท่านเลือกตัวนี้กับอีกเดบิตด้วยพักเงินนำส่ง ตัวพักเงินนำส่งตัวนี้ค่ะ จะรอกระทบยอดกับที่มาจากธนาคาร ที่เป็น statement ที่มาจากธนาคารนะคะถ้าพิมพ์เอกสารก็จะแสดงแบบนี้เนาะ อันนี้คือพิมพ์รายงานออกมาสำหรับที่มันเป็นการนำส่งเงินคำอธิบายหรือข้อความในรายการจะดึงมาจากข้อมูลที่เป็นข้อความข้อมูลทั่วไปนะคะ เพราะว่าอีกขาหนึ่งเราจะไม่มีรายละเอียดให้กรอกนะคะ ถ้าท่านจะกรอกเป็นเตือนความจำก็ใส่ไว้ในที่เป็นข้อความคำอธิบายเอกสารก็ได้ จะแสดงทั้งสองขาเลยแบบนี้นะคะแล้วก็ขาเครดิตกับเดบิตเนาะ อันนี้คือประเภทเอกสาร R1 นะคะ